สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาชมพระวัดประสาทบุญญาวาส ท่าน้ำสามเสนนะครับ ปี 2506 วันนี้ให้ชมเยอะหน่อยนะครับ เป็นข้อเปรียบเทียบว่า ความเก่าเก็บกับโรงกุ จะมีคราบอย่างไร อย่างหลวงพ่อจงนี่นะครับ นี่วัดประสาทนะครับ เห็นขาวๆเนี่ย เม็ดขาวๆเนี่ย คือ เป็นบางขุนพรหมนะครับ ที่ตำผสมลงไป เป็นชุดนี้เป็นชุด ลังเม้งออกแรกๆนะครับ ไม่ใช่สีขาว สีขาวมันออกที่หลัง แต่ก็ในวาระเดียวกันครับ นี่วาระเดียวกัน อย่างหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ พิมพ์หลวงพ่อจง จะเห็นขี้ปวกนี่นะครับ คือไม่ใช่ขี้ปวกนะครับ ความแห้งของเนื้อ ไอ้ ตังอิ้วแห้งแล้วก็จะเกิดเป็นมวลสารนี่นะครับ อันนี้พิมพ์วัดเกตนะครับเขาถอดมาแต่เป็น ของวัดปราสาทนะครับ แล้วก็สีดำก็มีนะครับ สีดำสีแดง สีขาวสมเด็จนี่นะครับนี่สมเด็จนี่สมเด็จให้ดูความแตกต่างนะครับ พิมพ์เดียวกันนะพิมพ์เดียวกัน ความแตกต่างว่าโดนอากาศโดนอะไรเก็บเก่าอะไรแบบเนี้ย แล้วก็มา พิมพ์คล้ายๆแบบวัด ปิดตาหลวงพ่อสอนวัดมักกะสัน วัดปราสาทก็เอามาถอดนะครับ เอามาถอดพิมพ์แล้วก็ใส่แร่วัดปราสาทจะมีแร่นะครับ ถ้าเป็นของหลวงพ่อสอน วัดมักกะสันจะไม่มีแร่ดำๆนี่นะครับ ข้างหลังดูข้างหลังนะครับเดี๋ยวจะให้ดูทีละองค์ครับ จะมีแร่ วัดปราสาทเอามาถอดพิมพ์ครับ อย่างหลวงพ่อพิมพ์พระครูละมูลนี่นะครับ วัดปราสาทก็เอามาถอดพิมพ์ถ้าเดิมทีเป็นของพระครูละมูลวัดสุทัศน์นะครับเอามาถอดพิมพ์จะให้ดูหลังก็มีรอยกดเสี้ยนกระดานก็มีนะครับรอยกดด้วยมือก็มีรอยเนี่ยมาเปรียบเทียบดูว่าอีกองค์หนึ่งเก็บ โดนอากาศไม่โดนอากาศ อย่างนี้นะครับไม่ค่อยโดนอากาศนะก็เก็บดี60 ปีนะครับ60 ปีนะปัจจุบันนี้แล้วตั้งแต่06มาถึงนี่66 ปีก็2566ก็60 ปีแล้วครับ60 ปีพอดี นะครับ นี่นะครับ ต่อไปเนี่ยนี่ บินไม่หน่อยครับศีรษะพนมมือไป เป็นสีแดงสีอะไรนี่ก็มีนะครับ ปิดตาวัดปราสาทนะครับ ส่วนมากรูเนี่ยจะเป็นสี่เหลี่ยมของวัดปราสาทนะครับรูจะเป็นสี่เหลี่ยม รูเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ รูไอ้ที่จิ้มลงไปอ่ะเอาตอกอ่ะตอกจิ้มลงไปนะครับ สีขาวสีแดง นี่ก็วัดปราสาทนะครับ นี่ก็วัดปราสาทนะครับถ้ามาดูให้13องค์เนี่ยเป็นข้อเปรียบเทียบว่ามันเกิดมวลสารอย่างไรบ้างจะได้ไม่หลงผิด ไปเห็นจะได้ว่านี่มันของแท้ อันนี้ไม่มีของ ฝีมือเลยนะครับของแท้ๆเลยนะครับที่เก็บไว้นี่ของแท้ๆนะครับ ไม่ได้ของฝีมือที่ว่า ทำเลียนแบบที่หลังไม่ใช่นะครับ แท้ๆเลย ของแท้ๆเลยนะครับ เราไม่เอาของที่แบบนั้นมาแล้วก็ ผู้ชมก็จะหลงผิดว่า มันเนื้อทำไมนี่แกร่งนะครับดูหลวงปู่ทวดองค์นี้องค์แรกเนี่ย ความแกร่งนะความแกร่งของเนื้อนะครับ จะเห็นว่า เม็ดขาวๆนี่นะครับบางขุนพรหมนะครับเขาเรียกว่าพิมพ์แฟบ พิมพ์แฟบเนี่ยนะครับ จะมีมวลสารแล้วก็มีเม็ดแร่ ไอ้รูตอกเนี่ยนะครับที่งัดออกจากแม่พิมพ์เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ครับรูตอกตอกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับตอก นะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ แล้วก็หลวงปู่ทวดองค์ล่างนี่ก็วัดปราสาทนะครับแต่ นี่นะครับก็มีนี่ที่มันบินไปหน่อยเนี่ยก็จะเห็นว่า ใส่เนื้อบางขุนพรหมกุเก่า บางขุนพรหมกุเก่านะครับใส่ลงไปที่เขาเอามาวัดปราสาทนี่ไปขอมาก่อนนะครับไปขอมา3 ปี๊บทั้งหมดเขาว่ามีประมาณ9 ปี๊บนะครับที่เก็บไว้อะ ที่เก็บไว้เอาขึ้นจากกุที่มันแตกแตกแตกหักหักนะบางขุนพรหมนะครับกุเก่า วัดปราสาทเนี่ย ไปขอมา3 ปี๊บ นะ เดิมทีหลวงปู่ลำพูท่านก็เอา มวลสารของบางขุนพรหมมาทำไปเรื่อยก็ทำเยอะนะครับหลวงปู่ลำพูปี02ปี02หลวงปู่ลำพูก็ทำเยอะทำไปก็ใส่ปี๊บไว้ก็เกิดมวลสารมั่งก็มีเกิดคาบกุก็มีของหลวงปู่ลำพูนะครับปี02ผสมเนื้อบางขุนพรหม <coughs> หลวงปู่ลำพูก็เป็นพระที่เกจิที่ว่า มีวาระจิตที่ใช้ได้นะครับแต่ท่านไม่ได้โด่งดังมากมายหลวงปู่ลำพู อ้าวมาดูหลวงพ่อจงมาดูพิมพ์หลวงพ่อจงนะครับโอ้สวยมากเลยครับหลวงพ่อจง นี่นะครับ บวกไม่ได้ขี้รถนะครับ ความแห้งของเนื้อที่น้ำมันแต่งอิ้วผสมลงไปแห้งมันจะเกิดเป็นคราบบวกนะครับ หลวงพ่อจงนะครับ แล้วก็ดูความแก่งเนี่ยนี่จะใส่เม็ดแร่ภาคใต้นะครับหลังก็จะมีนี่ครับ <coughs> ถ้า ที่เขาทำเลียนแบบวัดปราสาทนะครับจะไม่มี ไอ้ขี้ปวกเนี่ยความแห้งของเนื้อมันจะไม่มีนะครับที่เขาทำอาตมาไอ้ก็เคยเห็นมานะครับ ก็เคยเห็นมา ต่อไปเป็นพิมพ์วัดเกต พิมพ์วัดเกตเนี่ยดูพิมพ์วัดเกตนะครับ ถอดพิมพ์ครับเป็นพระถอดพิมพ์นะครับถอดพิมพ์วัดปราสาทท่านถอดพิมพ์เยอะเขาไม่ได้แกะพิมพ์เองถอดพิมพ์ครับนี่กดได้เสี้ยนกระดานนี่ครับนี่กดได้เสี้ยนกระดานนะนี่ครับนี่เสี้ยนกระดานเนี่ยเป็นเส้นๆนี่นะครับเนี่ยเสี้ยนกระดานเนี่ยอย่างนี้กดด้วยเสี้ยนกระดานนะครับ เนี่ยจะดูว่าพระมันมีจริงรุ่นปี06นี่กดด้วยเสี้ยนกระดานคณาจารย์ที่ปลุกเสกวัดปราสาทบุญญาวาสท่าน้ำสามเสนนะใกล้ๆวัดราชผาติการามนะครับ108รูป คณาจารย์รุ่นนั้นนะครับมีหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีเป็นประธานกับหลวงพ่อเงินวัดดอนเยหอม เยอะคณาจารย์เยอะครับที่มีชื่อเสียงโด่งดัง หลวงพ่อเสงวัดกัลยาณมิตร หลวงพ่อแช่มโอ้เยอะแยะครับสายสุพรรณสายอะไร ต้อง108รูปนะครับ108รูปต่อไปสีดำนี่ครับสีดำนี่วัดปราสาทสีแดงก็มีนะครับแต่ไม่มีวันนี้ไม่มีไม่ได้เก็บไว้สีแดง นี่สีดำนะครับดูสีดำ จะมีเนื้อบางขุนพรหมผสมนะครับนี่ ขาวๆนี่นะครับตรงที่มันกระเทาะไปนี่นะครับจะเห็นว่านี่นะครับสีดำ <coughs> เผาด้วย ใบลาน เอาใบลานเก่าๆมาเผาที่มันใช้ไม่ได้แล้วก็มาเผาแล้วก็มาผสมเขาเรียกว่าผงใบลานเนื้อผงใบลานนะครับหายาก วัดปราสาทนะครับ วัดปราสาท ต่อมาสมเด็จ มันก็มีพิมพ์ ใหญ่พิมพ์เจดี หลายพิมพ์นะครับวัดปราสาทมีหลายพิมพ์ ไม่ใช่ว่าพิมพ์นี้พิมพ์เดียวนะครับที่เอามาให้ดูเนี่ยมันหาไม่ได้ก็มีอยู่แค่นี้ มีอยู่แค่10 พระองค์รวมๆ20นะครับนี่เดี๋ยวดูเลยแล้วนี่กดด้วยมือนะครับรอยกดด้วยมือนะครับ รอยกดด้วยมือแก่งนะครับแก่งถ้าลงกุก็จะเทียบได้ว่าเป็นบางขุนพรหมยุคนั้นนะลงกุก็ จะเกิดฟองเต้าหู้เพราะมันโดนน้ำแฉะชื้นแห้งอะไรไปเนี่ยดูครับ ขี้ปวกเนี่ยไม่ได้ยุงขี้นะครับความแห้งของเนื้อพระเนี่ยดู นี่ก็มีผสมนี่เม็ดเก่าๆเนี่ยยังเห็นอยู่นะครับบางขุนพรหมนี่ นะครับ อันนี้ของชัวร์ๆเลยไม่ต้องกลัวว่าจะเอาของฝีมือหรือว่าของอะไรมาให้ชมนะครับ แล้วต่อไปเป็นปิดตาอีกพิมพ์หนึ่ง ของเดิมทีเป็นพิมพ์นี้ครับเป็นของหลวงปู่สอนวัดมักกะสัน แต่วัดปราสาทเอามาถอดพิมพ์วัดปราสาทนี้เอามาถอดพิมพ์ครับแล้วก็ใส่แร่ลงไปใส่แร่ลงไปเนี่ยใส่แร่ลงไป ใส่แร่ลงไป ครับนี่ครับแห้งแล้วครับ สวยมาก นะปิดตา ผ่านไปครับนี่เป็นพิมพ์ของพระครูระมูลนะครับ วัดสุทัศน์เทพวรารามนี่ครับถอดพิมพ์มาแห้งความจะเห็นแห้งนะครับ60 ปีความแห้งนะครับ เก็บไว้เฉยๆไม่ได้ลงกุ <coughs> ถ้าชื้นน้ำลงกุ โดนน้ำหยดใส่ก็จะเกิดสีแดงๆแบบนี้นะครับเกิดสีแดง ไอ้นี่มันแห้งโดยธรรมชาติครับ แห้งโดยธรรมชาติธรรมชาติที่ว่าเก็บไว้ในกล่องอะไรเงี้ยแห้ง แล้วก็มีปกโพ ต่อไปก็เป็นปกโพนะครับ ปกโพ หมายความหมายของโพก็ ความร่มเย็นความร่มเย็นนะครับโพที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นะครับโคนโพ นะครับ โพหมายถึงความร่มเย็นนะครับหลวงปู่โต๊ะบอกว่า ใครมีสมเด็จปกโพองค์นั้นจะมีความร่มเย็นแล้วแขวนไปนะครับ นี่ครับ หลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับหลัง ก็จะกดด้วยอะไรไม่รู้อันนี้ไม่ใช่เสี้ยนกระดานแต่องค์ดำอะกดด้วยเสี้ยนกระดานนะครับองค์ดำกดด้วยเสี้ยนกระดานต่อไปพิมพ์พระคุรมูลนี่นะครับ พิมพ์พระคุรมูล พิมพ์พระคูละมูลอีก ก็ความเก่านะครับแหก แตกระแหงนี่ครับความเก่าดูความเก่า นะครับก็หนาก็มีไม่หนาก็มี <coughs> บางอันบางองค์ก็มีไส้กล้วยไส้กล้วยนี่คือกล้วยน้ำว้านะครับใส่กล้วยน้ำว้ามวลสารเขาก็มีเยอะนะครับ อาจจะ เคยเห็นว่ามี <coughs> ดอกมะลิแห้งๆก็มีนะครับผสมดอกมะลิแห้งๆก็มีนะปิดตาดูปิดตานะครับปิดตา มีทั้งแก่งแล้วไม่แก่งพิมพ์สังกระจายก็มี พิมพ์โอภาสีนั่งถือไอ้ รูปโลห้าก็มีเยอะแยะครับ พิมพ์วัดเกตก็มีหลายพิมพ์เนี่ยดูรูนะครับดูรูนะครับ ดู ครับ นี่กระเทาะไปนะครับกระเทาะ เก็บไว้เยอะชนกันไปชนกันมากระเทาะ นะครับต่อไปก็สีเหลืองนี่ครับเหลืองพิมพ์สะดือจุน พิมพ์สะดือจุนนะครับพิมพ์สะดือจุนเนี่ยพิมพ์สะดือจุน รูเนี่ยดูครับเนี่ยกระเทาะเลยครับ ก็ถือว่ายังใช้ได้นะครับคณาจารย์บรรจุพลังจิตเข้าไปด้วยอำนาจของจิตผู้สมเด็จอภิญญาญาณอย่างหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี หลวงพ่อ <coughs> เงินวัดดอนเยหอมคณาจารย์หลวงพ่อถินวัดป่าเลไล หลวงพ่อ ไข่ ไม่ใช่ วัดเชิงเลนนะครับวัดบางเลหลวงปู่ไข่ก็มานะครับหลวงปู่ไข่ มาครับคณาจารย์108คณาจารย์108องค์ ที่มาร่วมพุทธาภิเษกเนื่องในโอกาส <coughs> ทางวัดประสาทบุญญาวาสท่าน้ำสามเสนโดนไฟไหม้นะครับโดนไฟไหม้ไฟไหม้ก็สร้างอุโบสถใหม่ อุโบสถใหม่ก็นิมนต์คณาจารย์มาร่วมพุทธาภิเษกนะครับ มีพิมพ์หลวงปู่ทวดมีหลายพิมพ์นะครับ สีแดงสีดำก็มีลังเม้งเขาเรียกว่าเนื้อลังเม้งนะครับดูชมนะครับ ดูหลวงพ่อจงนะครับหลวงพ่อจงนี่ครับ สีแต่ละสีไม่เหมือนกันนะครับ ให้ชมเลยครับนานๆนานๆนะครับ เนี่ยอย่างนี้เนี่ย <coughs> เนื้อ สวยนะครับ เนื้อสวยมาก แล้วก็หลังกดด้วยเส้นกระดานนะครับ มีนะครับ กดด้วยเส้นกระดาน โบราณก็มีนะครับ กดด้วยเส้นกระดาน กดด้วยกาบหมากอะไรเงี้ยมีไม่ใช่ว่าไม่มี กดด้วยมือใช้อยากให้มันแน่นก็ใช้กระดานสองมือกดลงไปที่แม่พิมพ์นะครับ เอาละครับ วันนี้ก็ชมแค่นี้นะครับ13 องค์เนี่ยดูไปนะครับ ดูไป13 องค์เนี่ยก็ค่อยดูไปนะครับ พิจารณาดูครับ พิจารณาดูของแท้นะครับ ไม่ได้เอาของ ที่ทำรุ่นหลังมาให้ชมนะครับ ไม่ใช่ ถ้าแบบนั้นจะไม่ทำคลิปขึ้นมานะครับทำคลิปนี้มาเพื่อให้ศึกษาได้ความรู้ จะได้ไม่โดน แหกเนตรนะครับ สวัสดีครับ โชคดีมีความสุขความเจริญนะครับ